โดนนะครับ มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นไอ้กดคังเล็กนะครับ โดนแล้วนะครับนี่ โดนแล้วนะครับ โอ้ อีกตัวแล้วครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ที่แม่น้ำจังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้ มาตกนี่เป็นคลองพระทึงนะครับ ผมไม่เคยมาเลยนะครับก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ น้ำไหลไม่แรงครับ ก็มาถามนานาที่เขาตกปลาแถวนี้แล้วก็มาหาลงนะครับ ก่อนที่จะไปตกปลานะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัท King Fishing Jersey นะครับ นี่นะครับ ที่ส่งเสื้อสวยๆมาให้ใช้ตกปลานะครับ เนื้อดีมากนะครับ หลังจากที่ไปลองใช้ไปตีเหยื่อปงเหยื่อปลอมดูนะครับ ไหนๆก็ส่งมาให้แล้วนะครับ เดี๋ยวขายของให้เลยดีกว่านะครับ เนื้อผ้านี่กัน ยู วี ได้ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับ เป็นเกรดพรีเมียมนะครับที่ ที่ นักกีฬาระดับประเทศเขาใช้กันอยู่แล้วนะครับ เสื้อแบบนี้นะครับ สีสดเวลาซักแล้วไม่ยืดไม่ย้วยนะครับ มี มีดามคอให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เวลาเนี่ยมันจะไม่ไม่เจ็บคอนะครับ ส่วนซิปเป็นของ อ่า วาย เค เค นะครับ นี่ซิปเป็นของ วาย เค เค นะครับ ทนทานแน่นอนนะครับ แล้วก็มีทุกไซส์นะครับ ตั้งแต่ S X รู้สึกว่าจะเล็กสุดนะครับ เอส เอ็กซ์ แล้วก็มีถึง หก เอ็กซ์ แอล คือใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับ โปรโมชั่น ห้าแถมหนึ่ง สิบแถมสองนะครับ แถมฟรีออกแบบโลโก้ให้ฟรีนะครับ ก็เป็นบริษัทผู้ผลิตและออกแบบเสื้อตกปลานะครับ ตัวเดียวก็ขายนะครับ มีทั้งเสื้อแบบ เสื้อสำเร็จแล้วก็เสื้อเสื้อทีมแล้วก็ เสื้อสั่งนะครับสำหรับนานา เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่สนใจสั่งเสื้อนะครับ ลด ลดไปเลยนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบ ท่านแรกนะครับ ที่บอกว่ามาจากช่องตกปลา Fishing Mini นะครับ เข้าไปกดแชร์เพจ King Fishing Jersey นะครับ ติด แฮชแท็ก King Fishing แล้วก็ อ่า Fishing Mini นะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ก็เป็นเพจนะครับ King Fishing Jersey เลยนะครับ แอดไลน์ King Fishing นะครับ ส่วนเบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด สี่ หก ห้า สี่ หก นะครับ ส่วนลิงก์เพจนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงไว้ใต้คลิปเลยนะครับ แสนซับนะครับ น่าจะเป็นบริษัทนี้นะครับ โมมาเยอะแล้ว เดี๋ยวไปตกปลากันเลยดีกว่านะครับ สภาพหมายนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตกกลางวันหมายก็ตกแบบนี้เลยนะครับ ตามกอไผ่แช่น้ำไปนะครับ อันไหนที่มันลกๆโขดหินอะไรเงี้ย ก็ น่าจะ เป็นที่อาศัยของปลากดนะครับ แล้วก็เข้าไปตกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ ตกปลากดลกๆดีที่สุดนะครับ ปั้นเหยื่อก็ไม่ต้องกลัวเหม็นนะครับ พันๆขึ้นไปนะครับ ก็ลูดลงมาหน่อยหนึ่งนะครับ แค่นี้นะครับ เงียบจริงๆนะครับ เงียบจน น่ากลัวนะครับ สังขวงสังขวาสก็ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวเราย้ายหมายกันดีกว่านะครับ ดูหมายนี้นะครับ จะมีตัวหรือเปล่า หมายที่แล้วเงียบปิดเลยนะครับ จะเงียบอะไรขนาดนั้น แปลกดีนะครับ ปลาเล็กปลาน้อยไม่มีเลยนะครับ สังขวงสังขวาสไม่มีเลยนะครับ หรือว่ามันจะ สวนน้ำขึ้นไปต้นน้ำหมดแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ ปลากดตัวแรกนะครับ มีเอ้าเข้า เข้าก็ไผ่นะ โอ้ กำดอก โอ้ออกมาแล้วนะครับ โอ้โห คลองใหญ่ๆน้ำลึกๆตัวแค่นี้เหรอครับ นี่นะครับเป็นปลากดเหลืองตัวแรกนะครับ น่าจะมีไซส์แบบ <laughs> ไซส์แบบเป้งๆนะครับ ครับเก็บไว้ก่อนนะครับปลากดเหลืองตัวแรกนะครับ โดนแล้วนะครับ โอ้ มีตัวแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับท่านผู้ชม มีตัวนะครับ เงียบๆนะครับ ว่านะครับเงียบๆนะครับ โอ้มีตัวนะครับ เงียบๆนะครับ ใส่งามๆมาแล้วนะครับนึกว่าไม่มีตัวนะครับ มีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมแล้วนะครับ ถือว่าไม่แห้วแล้วนะครับ มาไกลนะครับ มาแล้วนะครับตัวที่สองนะครับปลากดตัวงามนะครับนี่ นึกว่าจะไม่มีตัวนะครับ นี่นะครับ ตัวงามๆนะครับสักเจ็ดแปดขีดได้ คืนนี้น่าจะสนุกนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับถือว่ามีตัวนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ เหยื่อใหม่นะครับจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนี่ ก็ จะเป็นสีนี้นะครับเหยื่อใหม่ เดี๋ยวดูข้างในนะครับ นี่นะครับข้างในนะครับ เหยื่อไม่ได้เสียนะครับเหยื่อเป็นเหยื่อใหม่นะครับ สีก็จะออกขาวๆแบบนี้นะครับ หลุดไปอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ <laughs> ตะกี้กำลังปั้นเหยื่อนะครับนี่ กินคันเล็กอีกคันหนึ่งครับ กินคันนี้นะครับ โอ้ไม่ติดครับ วัดหลุดไปสองทีนะครับติดแล้วนะครับแต่มันหลุด น่าจะตื่นนะครับ ตื่นก็คงจะแตกฝูงนะครับ เราย้ายหมายกันอีกนะครับ ตกปลากดกลางวันก็ ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ หาที่ร่มๆอยู่นะครับ <laughs> ว่าถ้าแดดแล้วมันจะร้อนนะครับ ย้ายไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าหมายนี้ผมยังไม่เคยมานะครับ ก็เดาสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ ที่ว่าจะไปเจอปลาตรงไหน เดี๋ยวไปดูหมายนี้นะครับ เป็นกอไผ่กลางน้ำนะครับ จะมีตัวให้ได้ชมหรือเปล่านะครับ น้ำอย่างลึกนะครับ โยนเข้าบ้านเลยนะครับ เจอติดแล้วนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ อีกคันหนึ่งลงฝั่งนี้นะครับ นี่ มีตัวนะครับ แต่ <laughs> ทำเบ็ดอยู่นะครับ ไม่ติด โดนนะครับ มาแล้วครับ <laughs> นี่ครับ อัดปิ้วเลยนะครับ มีตัวอยู่นะครับ แต่ห่างครับ กินไปแล้วนะคิดทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตัวงามๆเลยนะครับ มาแล้วนะครับ นัก นักขรวด นักขรวด
โอเคเอาเชือกมัดกับหัวเสาไว้
วันนี้มาสองลำนะครับ นี่พี่ขวด พี่บอม พี่โดจีนะครับ <laughs> ใช่ไหม
ครับผม
โอ้ใช่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้ลำไหนจะได้เยอะกว่ากันนะครับ อันนี้บ้านนาขวดนะครับ ใครอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหนทักไปถามนาขวดนะครับ ผมไม่รู้นะครับว่าที่ไหน นี่มีคันตกกุ้งอีกหนึ่งคันนะครับ แซมๆไว้ เพื่อเกิดเหตุการณ์ เพื่อผิดพลาดนะครับ เดี๋ยวเราตกกุ้งไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อปลากดหางครับ แต่ถ้าค่ำตอนกลางคืน ถ้าได้ตัวใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาให้ท่านผู้ชมชมนะครับ แต่ถ้าตัวไม่ใหญ่ ไม่ได้ดูนะครับ
ผมก็เคยซื้อเหยื่อปลอมอะไรจากเขา
ขายของแพง
ใช่ครับแพงมากเลยพี่
ใช่ไหมขายตะกงตะกัวแม่งขายแพงยิ่งพาย
<laughs> ใช่ครับ โอ้มาแล้วพี่
ใช่ป่ะ
ปลา ไอ้
เฮ้ยปรากฏปรากฏมีตัวมีตัว
ปรากฏครับมีตัวนะ <laughs> นักขวดดีใจวูบเลยนะครับเจอปรากฏไซส์นี้ โอ้โห นักขวดเอาไหมครับ
เอาทำยี่
เอาไม่เอานะ
มึงไม่อายบ้าง
เอาปล่อยนะครับตัวนี้ โอ้โห
โอ้เล็กก็เล็กเกิน
มีกำลังใจขึ้นมาเป็นกองเลย โอ้ย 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 อย่าลงเรือนะ สวัสดีครับ เจอกันตอนเช้าอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมดูสภาพ น้ำแล้วก็สภาพหมายนะครับ น้ำสวยมากนะครับ หมายก็สวยนะครับ แต่ไม่เจอ ปลากดตัวใหญ่นะครับ เจอแต่ สายปลาฝายนะครับ แล้วก็เจอปลากดคังก็ เป็นลูกเป็นลูกมันนะครับ หางแดง ไม่เจอตัวใหญ่นะครับ มีลำของพี่ขวดเจอตัวใหญ่ไปตัวหนึ่งครับ ไซส์โลกว่าๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยว ตอนเช้ามาดูกันอีกสัก สองสามหมายแล้วกันนะครับ ว่าจะมีตัวให้ท่านผู้ชมได้ชมหรือเปล่านะครับ
ได้เปล่า
โดนแล้วนะครับนี่ เช้าๆนะครับ สวยได้อยู่นะครับ ตัวงามๆนะครับนี่ จอ มาอีกหนึ่งตัวนะครับ โอ้โหอันนี้เป็นไอ้กดคังเล็กนะครับหางแดง เจอแต่ไซส์นี้เลยนะครับ กลางคืนก็เจอแต่ไซส์นี้ พ่อแม่ไปไหนหมดไม่รู้นะครับ นี่กินแบบนี้ตายไหม โอ้มีแต่ไซส์นี้เลยนะครับ นี่นะครับ วัดผิดวัดถูกกันไปเลยแหละ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่า มาอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น ลูกปลากดคังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูหมายนี้อีก หนึ่งหมายนะครับ หมายมีแต่สวยๆอยู่นะครับแต่ อย่างว่านะครับ น้ำมันไม่ค่อยไหลนะครับ ต้องรอให้น้ำใหญ่ลงดีๆกว่านี้น่าจะ work นะครับ แต่ถ้าตกกุ้งน่าจะโอเคนะครับผมเห็นเขาวิ่งตกกันอยู่ อันนี้ก็ ลงปลากดไปก่อนนะครับ ครับตกปลามาตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงบ่ายจนตอนนี้ก็สายแล้วนะครับ แดดร้อนแล้วนะครับกลางคืนก็ตก ประมาณสักตีสามแล้วก็นอนนะครับ ก็ถ้านับตัว <laughs> ก็ถือว่าได้เยอะนะครับแต่ ถ้าชั่งกิโลถือว่าได้น้อยนะครับปลายังไม่มีตัวใหญ่นะครับมี ลำของพี่ขวดนะครับได้ตัวทะลุโล ตัวหนึ่งนะครับสำหรับผมนะครับก็ไม่มีไม่มีตัวทะลุโลเลยนะครับ ก็ละรอต้องรอน้ำหลากนะครับเดี๋ยวผมจะมาตกให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับเสื้อนะครับอย่าลืมนะครับ นาท่านไหนสนใจนะครับยี่สิบ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสิบท่านแรก มาจากช่อง Fishing Mini นะครับก็ ท้ายนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ กลับบ้านกันนะครับ นี่ก็เป็นผลงานปลารวมนะครับ จำนวนตัวใช้ได้อยู่นะครับสองคนน่าจะเกือบร้อยนะครับ แต่ตัวเล็กมากๆนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ